สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ วิไลรัตน์ค่ะ แล้วก็ แฟนนะคะ คุณธนชัยนะคะ ชอบกิตติคุณค่ะ เราสองคนแต่งงานกันมา
สิบหกปีครับ
สิบหกปีแล้ว แล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนนะคะ ตอนนี้ก็อายุประมาณเกือบสิบเอ็ดขวบแล้ว ก็เข้าเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ เอา เอาฝั่งคุณแม่ก่อนแล้วกันนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าอบรมเนี่ย คุณแม่จะเป็นสายตึงค่ะ <laughs> วินัยตึง <laughs> นะคะ ก็หลังจากที่มาเข้าอบรม Alpha Parenting ก็ได้เรียนรู้ว่า อ้อ เอ่อ บางอย่างที่เราสามารถหย่อนได้เป็นสิทธิพิเศษตามที่เราเรียนไปในหลักสูตร เราก็จะเริ่มให้สิทธิพิเศษกับลูกมากขึ้น ให้พื้นที่ในการที่เขาจะตัดสินใจมากขึ้น แล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้กับสิ่งที่เขาตัดสินใจ แล้วก็เอ่อเรียนรู้ที่เขาจะเอ่อมีพื้นที่ในการที่จะต่อรอง หรือว่าเอ่ออารมณ์อร่วยใน ในความตึง <laughs> ความมีวินัยของเราบางอย่าง เขาก็จะรู้สึกสบายขึ้นบรรยากาศในบ้านก็เปลี่ยนค่ะ ส่วนคุณพ่อ
ผมก็ จริงผมเป็นคนขี้โมโห เสียงดังแล้วก็ดุ นะฮะหลังจากที่ ได้มีโอกาสได้เรียนเนี่ยก็ ทำให้เข้าใจว่าต้องปรับตัว ที่จะเรื่องของการใช้เสียงเสียงดัง ดุ บางทีเราเราเป็นคนใช้อารมณ์เยอะเราก็จะค่อนข้างเข้มงวดเรื่อง ระเบียบต่างๆตามแม่เขาเพื่อให้เขา ได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือพอพอเรียนปุ๊บเนี่ยเราต้องกลายเป็นว่าผมต้องลดเสียงลงใจเย็นลง นะฮะทำความเข้าใจเขามากขึ้นฟังเขามากขึ้น ให้เวลาเขาด้วยครับ ครับ
ของของหญิงเองก็ประทับใจในตัวบทเรียนสิ่งหนึ่งที่เอาไปใช้กับลูกได้เลยคือเรื่องการให้พื้นที่กับลูกในการตัดสินใจ แล้วก็ผลที่ได้รับกลับมาก็คือลูกก็ให้พื้นที่กับเราในชีวิตของเขามากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของเอ่อภาษารัก ก็ทำให้เอ่อเห็นว่าภาษารักที่ลูกมีระหว่างคุณพ่อ กับคุณแม่เป็น เป็นคนละเรื่องกัน อย่างคุณแม่เขาก็จะรู้สึกว่าภาษารักของเขาเนี่ยคือการใช้เวลา แต่อย่างคุณพ่อเนี่ยคือภาษารักก็คือการ การกระทำ ผูกเชือกรองเท้าให้อะไรให้ เราก็ได้เรียนรู้ว่าอ้อภาษารักของลูกระหว่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ไม่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเราจะคาดหวังที่จะทำกับลูกแบบเดียวกันไม่ได้นะคะ แล้วก็ ประทับใจในบทเรียนที่บอกว่า ความเป็นพ่อเป็นแม่เราเราไม่ใช่เพื่อน แต่เราสามารถที่จะเป็นพ่อแม่ที่สนิทกับลูกได้ แล้วลูกคุยทุกอย่างได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเรา เราไม่เราไม่เราไม่ทำบทบาทของพ่อแม่ แต่เราเปลี่ยน ไปทำบทบาทของเพื่อน ลูกก็จะสับสน เพราะว่าเราจะเอ่อ switch on and off บทบาทของเราอยู่เรื่อยๆ ประมาณนั้น ในส่วนของความประทับใจในเรื่องของบรรยากาศ ก็ได้เจอคู่คุณพ่อคุณแม่ คู่อื่นทั้ง คู่ที่นำหน้าเราไปก่อนแล้ว <laughs> มีลูกโตแล้ว แล้วก็ทั้งคู่ที่ มีลูกเล็กกว่าเรา เราก็รู้สึกว่า เป็นบรรยากาศที่เราไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางของพ่อแม่แค่คู่เดียว แล้วก็ สิ่งที่ลูกเราเจอหรือว่าสิ่งที่เรากำลังคอนฟอนต์อยู่เนี่ยไม่ใช่บ้านเราบ้านเดียว ที่เจอ เราก็จะได้แชร์แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์กัน แล้วก็วิธีของบ้านอื่นก็ ก็ใช้ได้ผล แล้วก็ใช้ได้ดี นะคะ บรรยากาศของความ เป็นกันเองของของของผู้ปกครองของพ่อแม่ความเข้าใจทั้งเข้าใจถูกและเข้าใจผิดที่เราแบ่งปันกัน เราก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ก็ ประทับใจ ในสิ่งที่ บทเรียนได้นำมาเสนอ นะฮะก็หลายสิ่งหลายอย่างทำให้ เรากล้าที่จะเปิดประเด็นกับลูกกล้าที่จะคุยได้แล้วก็กล้าที่จะ ลด ความ ลดบทบาทบางอย่าง ที่อย่างเช่นในการกระทำที่เราดุเกินไปเสียงดังเกินไป เปลี่ยนท่าทีในการใช้ แล้วก็การจัดการกับเขาก็ง่ายขึ้น คุยได้เกือบทุกเรื่องมากขึ้น แล้วก็บางเรื่องที่ คุยยากก็ทำให้เรารู้สึกว่าบทเรียนเนี้ย นำไปคุยได้ง่ายขึ้น เป็นวิธีการที่
เป็นประตู
อ่าช่วยให้เราคุยได้ง่ายง่ายขึ้นเยอะเลยครับก็ประทับใจใน ในรายการ ก็ทุกอย่างรายการดีครับแล้วก็ สนุกสนานได้มีประสบการณ์กับเพื่อนๆในกลุ่มพี่ๆในกลุ่มมากขึ้น ครับ
อยากจะให้กำลังใจพ่อแม่แล้วก็หนุนใจเนาะตอนแรกที่เราได้รับคำชวนมาเนี่ยก็คุยกันสองคนว่างานเลี้ยงลูกเนี่ย เป็นงานคู่ ไม่ใช่งานขี้ <laughs> ที่ทำคนเดียวคุณพ่อหรือคุณแม่คนเดียวทำไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่งานกลุ่มที่ปู่ย่าตายายจะทำได้เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิทธิพิเศษมากๆที่พระเจ้าเนี่ย เอ่อให้โอกาสเราหรือว่าผู้ผู้ที่เชิญชวนเรามาเนี่ย ก็ให้โอกาสเราได้เข้ามาเรียนรู้ได้เข้ามารู้จักแล้วก็เอ่อ Alpha Parenting เป็น อุปกรณ์เป็นอาวุธที่ดีของพ่อแม่ที่จะพกติดตัวในการที่จะใช้เลี้ยงลูกมากยิ่งกว่านั้นก็เราก็เอามาใช้ใน <laughs> ในครอบครัวในชีวิตของของคู่สมรสหรือว่าหรือว่ากับญาติที่อยู่ในบ้านได้เพื่อที่เราจะไปด้วยทิศทางเดียวกัน ก็อยากเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้ามีโอกาสหรือว่า มีเวลาหาเวลาว่างตรงกันอยากให้กำลังใจว่ามาคุ้มค่ะคุ้มค่าเวลาคุ้มค่าเดินทางกับชีวิตของลูกแล้วก็กับชีวิตครอบครัวที่บรรยากาศจะจะดีขึ้นนะคะ ขอบ
ก็อยากหนุนใจนะครับสำหรับ คุณพ่อคุณแม่นะครับไม่ว่าลูกของท่านจะเป็นยังไง บทเรียนนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถคุยกับลูกได้เปิดใจกับลูกได้มากขึ้นรวมถึงปรับตัวเองให้เข้ากับลูกได้และลูกก็สามารถที่จะเข้าใจเราได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน อยากหนุนใจให้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมกันนะครับเพราะบทเรียนนี้ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นทำให้ชีวิตคุณสามารถทำให้ลูกๆเนี่ยโตขึ้นเยอะกับคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ